สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอนครับ วันนี้ EP แนะนำตลาดต้นไม้เช่นเคยครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ตลาดต้นไม้ เขื่อนเจ้าพระยา จังหวัดชัยนาทครับ วันนี้ขออนุญาตป้าเขามาเปิดคลิปหน้าร้านเลย บ้านป้านี่ก็มีต้นไม้หลายอย่างครับตลาดเส้นนี้มี ความยาว ของถนนสักประมาณ 3-4 กิโลเมตรร้านต้นไม้จะอยู่ตลอดขอบเส้นทางเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวามีทุกอย่างตั้งแต่ไม้ดอกไม้ประดับ ไม้พืชผลไม้ยืนต้น วันนี้จะพาทุกท่านชมนะครับว่า มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวชมบ้านร้านนี้ก่อนเลยครับ ครับ บอนกระดาษด่าง ขาวเนาะมีทุกอย่างครับถุงเงินถุงทอง นี่ครับ ชายชน กวัก แก้วสารพัดนึก ตลาดต้นไม้ชัยนาทเป็นตลาดที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งครับเส้นเขื่อนเนาะ เดี๋ยววันนี้เราติดตามชมกันครับว่ามีอะไรบ้างไปครับ นี่ดูร้านบ้านนี้ก่อนเลย เยอะมากครับ ราคาเข้ามาสอบถามกันได้หน้าร้านเนาะ ครับ อันนี้ไม้ยืนต้น มะม่วงก็มีมะปรางมะกรูดก็มี นี่ครับมะพร้าวน้ำหอม ผลมะม่วงใหญ่ข้างในเลย ฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยววันนี้พาชมกัน ยาวๆนิดนึงไปครับ เรามาถึงอีกร้านหนึ่งครับตัวนี้ก็จะเป็นไม้ ประดับเนาะดูราคากันครับ นี่เฟื่องฟ้านี้ต้นเท่าไหร่อะครับ
อันนั้น พันดอกใหญ่พวง70 บาท
70 บาท
อันนี้40
อันนี้ 40
อันนี้ 80สวย
นี่อันนี้70 บาทครับ
ลูกพวงไง
70 บาท
ใช่
อันนี้40
40อันนี้พันเล็ก
อันเล็กเนาะ
ดอกเล็กอะ ใบไม่ค่อยมีก็ดอก
ร้านพี่ได้เปิดทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับ มาแพ็คหนึ่งอะ50 บาท
นี่
โตดิโตเนี่ย ไอ้งูต้นละ50เดี๋ยวก็โตเนี่ย
ครับ
นี่ ตรงนี้โตเลยมั้ง ดูเลยครับเนี่ยถ้าสวยอะรั้วเนี่ย ไอ้ลิ้นกระบือ
ลิ้นกระบือ
ใช่
อย่างนี้ขายยังไงครับลิ้นกระบือ
อันนี้ก็แพ็ค 50แล้วกัน
แพ็คหนึ่งกี่ต้น10 ต้น
แปดต้น
8 ต้น
อันนี้
ลิ้นกระบือ
มันมีสองสีนะเห็นไหม
ครับ
มันสวย
นี่สวย
มันเป็นไม้โชว์ใบ
นี่ครับ
ใช่
ล่างเป็นใบสีแดงเนาะ ด้านบนจะสีเขียว ร้านเปิดทุกวันครับเข้ามากันได้เลยชื่อร้าน
เก้าไม้ครับ
ร้านก้าวไม้ ฝากติดตามด้วยนะครับ
เก้าไม้ราคาถูก
ครับผม เดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันต่อครับ ครับผมแล้วก็นี่เป็นอีกร้านหนึ่งครับที่ผมจะใช้ บริการบ่อยพอสมควร ก็จะเป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับกาบมะพร้าวสับเนาะปุ๋ยมูลวัวดินไม้ก้ามปู แล้วเป็นร้านที่ใหญ่แล้วมีครบครับชื่อร้านนี่นะครับบ้านดิน ทุกอย่างครับมีดินผสมแล้วมีที่ยังไม่ผสมไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
กับกาบมะพร้าวสับตัวนี้กระสอบเท่าไหร่ครับ
สอบละ100ค่ะ
กระสอบละ100
กระสอบใหญ่เลย
กระสอบนี้เนาะ
ค่ะ
กาบสับหยาบอะเนาะแล้วขี้วัวล่ะ
ใช่ ขี้วัวนี่ค่ะ
วัวตัวนี้
บาท
บาท พี่เอาไว้ผมอย่างละกระสอบครับเดี๋ยวขึ้นรถเลยเนาะ
ได้ ได้ค่ะ
เดี๋ยวเปิดท้ายให้พี่เขาหน่อย
อันนี้เบา
โอเค
ได้เลย
แล้วก็ฝากครับร้านนี้เป็นร้านที่ผมใช้บริการบ่อยมากเพราะที่บ้านต้องใช้เนาะแล้วก็มีทุกอย่างครับมีทั้งผสม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
และยังไม่ผสม ครับผมไปเดี๋ยวไปร้านอื่นกันต่อครับครับผมเรามาถึงอีกร้านหนึ่งครับ ร้านนี้เป็นโคโลคาเซียครับ ต้นบัวเฉพาะเลย ของพี่เขาก็มีหลายอย่างครับมี lemon lime มีอโลฮามี coffee ครับ เดี๋ยวมาสอบถามพี่เขาดีกว่าเนาะว่าเราพี่เขาขายยังไงบ้าง ตอนนี้เท่าไหร่ครับพี่
ตอนนี้ยกนั่นก็400 500มันมีหลายไหลพี่
ตัวนี้ 400 นะครับมันมีหลายราคาเนาะ ตัวนี้400ครับถูกนะถือว่าถูกเลยนะครับเนี่ย400เนี่ย ต้นใหญ่สูงมีกอมีไหลแล้วด้วย
ได้ไหล
เอามาดูได้ครับ มีไหลมีอะไรให้พร้อมปลูกพี่เขาปลูกน้ำเนาะก็จะออกไหลไว ครับตัวนี้โลห้าดู กอนี้ซื้อไปนี่แยกได้เป็น20ต้นนะครับ ยกไปเลยอโลห้าสวยครับตัวนี้
ข้างในเยอะพี่
เดี๋ยว ขออนุญาตเจ้าของร้านครับเชิญด้านในกัน นี่ครับกันตับก็มี นี่อโลห้าตัวนี้อโลห้า coffee ครับนะตัวนี้ Black Magic
ใช่ครับ
ดูครับ ใครว่าราคาลงนะ400-500ก็ยังขายได้อยู่นะครับ นี่ Black Beauty โลห้านู่นดูครับดู lemon lime ต้นแม่พันธุ์ ใหญ่ๆตัวนี้พี่เขาจะปลูกดิน พี่เขาจะมีทั้งปลูกดินปลูกน้ำเนาะ นี่ครับ ใครสนใจก็มาได้ครับตลาดต้นไม้ชัยนาทครับเส้นริมเขื่อน จากเขื่อนออกมาสักประมาณ 4-5 กิโลเมตรนี่ต้นไม้สอง เต็มสองฝั่งเลยแนะนำร้านนี้อีกร้านหนึ่งครับเป็นร้านที่ สวยใช้ได้เลยนี่ครับนี่ อันนี้อะไรนะพี่ฮกหลง
ครับ
นี่ดูฮกหลงพี่เขาตัวนี้อะไรนะครับพี่
ชมพูป่ะครับไม่แน่ใจพี่
กวนอู ดู อย่างสวยครับ ฝากติดตามครับเดี๋ยวถนนเส้นนี้ จากเขื่อนเนาะ มุ่งหน้าที่จะไปสะพานใหม่ ตลอดสองฝั่งเส้นทางเลยครับ ต้นไม้เยอะมากครับไปเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นกันต่อครับ ครับผมนี่ก็ เป็นบัวโดยเฉพาะเนาะมีหลายหลายแบบหลาย ขนาด ดูครับ สวยมากตากล้องแพนให้ ผู้ชมได้ดูหน่อย บัวนี่ก็เป็นอีกต้นไม้อีกประเภทหนึ่งนะครับที่ ปลูกได้ทุกที่แค่มีกระถาง สบายๆ ดูแลไม่ยากปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยบัว ก็ใบละลายนู่นอะไรครับพี่
ลูกผสมครับ
เป็นลูกผสมระหว่างอะไรกับอะไรครับพี่
ก็เป็นลูกผสมตัวใหม่พี่
อ๋อ นี่สวยมากครับตากล้องมาดูกันไม่ค่อยได้เห็นนะครับเนี่ย ดูครับ ดูใบ สวยมากครับดูดอกครับ บอกมีหลายสีเลยที่เห็นตรงนี้ก็มี5-6 สี นะครับนี่มีขาวขาวปลาชมพูเนาะ สวยจริงครับสวยจริง เฉพาะใบก็มีเอกลักษณ์มากแล้วอ่ะดูใบเขา พี่เขาบอกว่าเป็นบอน ลูกผสม ครับผม ก็เดี๋ยวปิดคลิปกันร้านนี้เลยแล้วกันเนาะ อย่าลืมครับฝาก มาเที่ยวผ่านชัยนาท คนสุพรรณกับสุพรรณไปเที่ยวเหนือหรือยังไงแวะเข้ามาดูต้นไม้กันได้ครับ จากสะพานใหม่ถนน304เลี้ยวซ้ายเข้ามาหน่อยเดียว หรือแวะไปเที่ยวเขื่อน ข้ามเขื่อนมาแล้วเลี้ยวขวามาก็จะเจอประจบกันอย่างนี้เลย ระยะทางตลอดทางจะมีต้นไม้ให้ทุกท่านได้เลือกชมมากมายครับอย่างร้านพี่ก็เป็นตัวอย่างเนาะ ครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องบ้านคนมือบอนด้วยนะครับ ดูความงามของต้นไม้ครับ ชัยนาทมีดีครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ